ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวลลิดาวิษณุวงศ์
大家好，我叫潘磊。
และอาจารย์พานเลย พวกเราเป็นอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ เขียนเนื้อหาดำเนินรายการ และให้เสียงในบทสนทนา ส่วนอาจารย์พานเลย เป็นผู้แต่งบทสนทนาและให้เสียงในบทสนทนาค่ะ หัวข้อวันนี้เราจะพาทุกท่านไปยังท้องถนน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยกำลังดำเนินการตักเตือน จับ ปรับ ผู้ฝ่าฝืนกฎหมายจราจร ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน โดยเนื้อหาบทสนทนาในวันนี้ คือนักท่องเที่ยวชาวจีนขับรถฝ่าฝืนกฎจราจร ข้อการบรรทุก ซ้อน หรือโดยสารเกินกำหนด เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจึงได้เข้าไปแจ้งให้ทราบ ตักเตือน และดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นการพูดบทสนทนาระหว่างนักท่องเที่ยวชาวจีนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวไทย โดยจะยังไม่แปลความหมายก่อนนะคะ
您好，请靠边停车接受检查，请出示您的护照和驾驶证。
您好，警察先生，我们是来自中国自驾游的游客，已经按照相关法律办理了签证和 I D D 国际驾驶证。这是我的护照和驾驶证。
您的护照、签证和国际驾驶证都没有问题，但是我们发现您的车已经超载了。
没有吧，警察先生，我们只有三个大人，算上我这个司机，也只有四个人呀。我们租的车子法定可乘坐五个人呢。
没错，这辆车可以坐五个人，你们确实也只有四个大人，可是这后面不是还抱着两个小孩呢？
小孩子也算在内呀。
是的，为了保证交通行驶安全，泰国法律规定，身高一米五以上的小孩也算乘坐人的。
是这样啊，我明白了。那现在该怎么处理？
对于超载的违法行为，我们将按照泰国法律对您进行罚款处罚。如果你们还要继续自驾游的话，我建议你们去租车行租一辆更大的车型，这样也更安全。
您说的没错，警察先生。一会我们就去车行换一辆车。
ลำดับต่อไปจะเป็นการพูดบทสนทนาทีละประโยค พร้อมคำแปล รวมถึงนำเสนอคำศัพท์ที่น่าสนใจในแต่ละประโยค เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้ค่ะ
警察局超载，警察局超载。
หัวข้อ สถานีตำรวจ เรื่องการโดยสารเกินกำหนด
警察，警察。
แปลว่า ตำรวจ
局，局。
แปลว่า ที่ทำการ หรือสถานีทำการ นำมารวมกันคือ
警察局，警察局。
สถานีตำรวจ
超，超。
เป็นคำกริยา แปลว่า เกิน เกินจำนวน
在，在。
การบรรทุกคน หรือสิ่งของ
超载，超载。
แปลว่า บรรทุก หรือโดยสารเกินจำนวน น้ำหนัก หรือจำนวนคนซ้อนเกินค่ะ ประโยคต่อไป
您好，请靠边停车接受检查。
สวัสดีครับ กรุณาจอดรถข้างทางเพื่อรับการตรวจสอบด้วยครับ
您好，您好。
แปลว่า สวัสดี มีความหมายเหมือนกับคำว่า
你好，你好。
แต่จะใช้พูดกับผู้อาวุโส หรือในสถานการณ์ที่เป็นทางการกับบุคคลที่เราเคารพ
请，请。
แปลว่า กรุณา หรือเชิญ
靠，靠。
เป็นคำกริยา แปลว่า ชิด ให้ชิดมาทางใด
边，边。
แปลว่า ข้าง ด้านข้าง
停，停。
เป็นคำกริยา แปลว่า หยุด หรือ จอด
车，车。
แปลว่า รถ
接受，接受。
แปลว่า รับ ยอมรับ
检查，检查。
การตรวจสอบ หรือ ตรวจตาค่ะ ประโยคต่อไป
请出示您的护照和驾驶证。
กรุณาแสดงหนังสือเดินทางและใบอนุญาตขับขี่ครับ
出示，出示。
แปลว่า แสดง แสดงออกมา หรือโชว์ให้เห็น
的，的。
เป็นคำช่วยเสริมโครงสร้าง ใช้คั่นระหว่างคำหลักกับคำขยาย ซึ่งสามารถแปลได้ว่า ของ หรือ ที่
驾驶证，驾驶证。
แปลว่า ใบอนุญาตขับขี่
和，和。
เป็นคำสันธาน แปลว่า และ หรือ กับ
护照，护照。
แปลว่า หนังสือเดินทางค่ะ ประโยคต่อไป
您好，警察先生，我们是来中国自驾游的游客。
สวัสดีครับ คุณตำรวจ พวกเราเป็นนักท่องเที่ยวมาจากประเทศจีน มาขับรถเที่ยวครับ
สถานีวิทยุศึกษา
我们，我们。
เป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง แปลว่า พวกเรา
是，是。
เป็นคำกริยา แปลว่า เป็น หรือ คือ
中国，中国。
แปลว่า ประเทศจีน
自驾游，自驾游。
เป็นคำประสมของ
自，自。
มาจากคำว่า
自己，自己。
แปลว่า ด้วยตนเอง
驾，驾。
มาจากคำว่า
驾驶，驾驶。
แปลว่า ขับขี่ยานพาหนะ และคำว่า
游，游。
มาจากคำว่า
旅游，旅游。
แปลว่าการท่องเที่ยว ดังนั้น
自驾游，自驾游。
จึงแปลได้ว่า การขับรถท่องเที่ยวด้วยตนเอง
游客，游客。
นักท่องเที่ยวค่ะ ประโยคต่อไป
已经按照相关法律办理了签证和 I D D 国际驾驶证。
ผมปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกอย่างครับ ได้ไปทำทั้งวีซ่าและใบอนุญาตขับขี่สากล ไอ ดี ดี แล้วนะครับ
已经了，已经了。
เป็นโครงสร้างที่ใช้บอกว่าได้ทำกริยานั้นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
按照，按照。
แปลว่าทำตาม ปฏิบัติตาม
相关，相关。
แปลว่า เกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับ
法律，法律。
แปลว่า กฎหมาย
办理，办理。
แปลว่า จัดการ ดำเนินการ
签证，签证。
แปลว่า วีซ่า
国际，国际。
สากล หรือ นานาชาติ
国际驾驶证，国际驾驶证。
ใบอนุญาตขับขี่สากล ใบอนุญาตขับขี่นานาชาติค่ะ ประโยคต่อไป
这是我的护照和驾驶证。
นี่คือหนังสือเดินทางและใบอนุญาตขับขี่ของผมครับ
这，这。
เป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะ แปลว่า นี่ สิ่งนี้
是，是。
เป็นคำกริยา แปลว่า เป็น หรือ คือ
护照，护照。
แปลว่า หนังสือเดินทาง
和，和。
เป็นคำสันธานใช้เชื่อมหน่วยนามกับหน่วยนาม แปลได้ว่า และ หรือกับ
驾驶证，驾驶证。
แปลว่า ใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ประโยคต่อไป
您的护照、签证和国际驾驶证都没有问题。
หนังสือเดินทาง วีซ่า และใบอนุญาตขับขี่ของคุณ ไม่มีปัญหานะครับ
您，您。
เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สอง แปลว่า คุณ หรือ ท่าน
的，的。
เป็นคำช่วยเสริมโครงสร้าง ใช้คั่นระหว่างคำหลักกับคำขยาย แปลได้ว่า ที่ หรือ ของ
护照，护照。
แปลว่า หนังสือเดินทาง
签证，签证。
แปลว่า วีซ่า
都，都。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ล้วน ทั้งหมดทั้งสิ้น
没有，没有。
แปลว่า ไม่มี
问题，问题。
แปลว่า ปัญหา หรือคำถามค่ะ ประโยคต่อไป
但是，我们发现您的车已经超载了。
แต่ว่าพวกเราพบว่าคุณได้มีการโดยสารเกินจำนวนนะครับ
但是，但是。
เป็นคำสันธาน แปลว่า แต่ว่า
发现，发现。
พบว่า
超，超。
เป็นคำกริยา แปลว่า เกิน เกินจำนวน
在，在。
แปลว่า การบรรทุกคน หรือสิ่งของ
超载，超载。
แปลว่า บรรทุก หรือโดยสารเกินจำนวนที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก หรือจำนวนคนซ้อนเกินค่ะ ประโยคต่อไป
没有吧，警察先生，我们只有三个大人。
ไม่นะครับ คุณตำรวจ พวกเรามีแค่ผู้ใหญ่สามคนเท่านั้นเอง
没有，没有。
แปลว่า ไม่มี ไม่ได้
吧，吧。
เป็นคำลงท้าย สื่อความหมายในเชิงชักชวน แนะนำ
警察先生，警察先生。
แปลว่า คุณตำรวจ
只，只。
เป็นคำกริยาวิเศษ แปลว่า เพียงแค่ เพียงแต่
有，有。
แปลว่า มี
个，个。
เป็นลักษณะนามของคน แปลว่าคน
三，三。
เป็นคำบอกจำนวน สาม
大人，大人。
ผู้ใหญ่ ผู้บรรลุนิติภาวะค่ะ ประโยคต่อไป
算上我这个司机，也只有四个人呢。
นับรวมผมคนขับเข้าไปด้วยก็มีแค่สี่คนเท่านั้นเอง
算上，算上。
แปลว่า นับรวม นับเข้าไปด้วย
这，这。
เป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะ แปลว่า นี่ สิ่งนี้
司机，司机。
แปลว่า คนขับรถ ผู้ขับขี่
也，也。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ก็ ด้วย
四，四。
เป็นคำบอกจำนวนสี่ ประโยคต่อไปค่ะ
我们租的车子，法定可乘坐五个人呢。
กฎหมายกำหนดว่ารถที่พวกเราเช่ามาสามารถโดยสารได้ถึงห้าคนนะครับ
租，租。
เป็นคำกริยา แปลว่า เช่า
车子，车子。
แปลว่า รถ หรือบางครั้งสื่อความหมายถึง รถขนาดเล็ก
法定，法定。
คำว่า
法，法。
มาจากคำว่า
法律，法律。
แปลว่า กฎหมาย และคำว่า
定，定。
มาจากคำว่า
规定，
สถานีวิทยุศึกษา
规定。
แปลว่า ข้อกำหนด ข้อบังคับ ดังนั้น ฝ่าติ้ง เลยแปลได้ว่า กฎหมายกำหนดค่ะ
可，可。
มาจากคำว่า
可以，可以。
แปลว่า ได้ สามารถ
乘，乘。
เป็นคำกริยา แปลว่า โดยสาร
五，五。
เป็นคำบอกจำนวน ห้า
呢，呢。
เป็นคำลงท้ายเสริมน้ำเสียงให้หนักแน่น ว่าเรารู้ถึงสิ่งนั้นว่ากำลังดำเนินอยู่ หรือรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ประโยคต่อไปค่ะ
没错，这辆车可以坐五个人，你们确实也只有四个大人。
ถูกต้องแล้ว รถคันนี้สามารถนั่งได้ห้าคน และพวกคุณก็มีผู้ใหญ่แค่สี่คนจริงๆ
没错，没错。
แปลว่า ไม่ผิด หรือถูกต้องแล้ว
辆，辆。
เป็นลักษณะนามของยานพาหนะ แปลว่า คัน
车，车。
แปลว่า รถ หรือยานพาหนะ
坐，坐。
แปลว่านั่ง หรือโดยสาร
确实，确实。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า จริง ถูกต้องแล้ว
只有，只有。
แปลว่า มีเพียงแค่ ประโยคต่อไปค่ะ
可是，这后面不是还抱着两个小孩呢？
แต่ทว่าด้านหลังนี้มิใช่ยังอุ้มเด็กอยู่อีกสองคนหรือครับ
可是，可是，
แปลว่า แต่ว่า แต่ทว่า
后面，后面，
ด้านหลัง
还，还，
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ยัง ยังคง
抱，抱，
เป็นคำกริยา แปลว่า อุ้ม หรือกอด
着，着。
เป็นบทเสริมกริยา ใช้วางไว้หลังกริยา เพื่อสื่อความหมายว่ากำลังกระทำกริยานั้นๆอยู่
两，两。
เป็นคำบอกจำนวน แปลว่าจำนวนสอง ในการใช้ให้ใช้วางไว้หน้าคำลักษณะนาม บอกถึงจำนวนสอง
小孩，小孩。
แปลว่า เด็ก หรือ ลูก ค่ะ ประโยคต่อไป
小孩子也算在内啊。
เด็กก็นับรวมด้วยเหรอครับ
小孩子，小孩子。
แปลว่า เด็ก หรือ ลูก
也，也。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ก็ ด้วย
算，算。
นับ คิดคำนวณ
在内，在内。
เป็นคำกริยา แปลว่า รวมด้วย ประกอบเข้าไปด้วย ประโยคต่อไปค่ะ
是的，为了保证交通行驶安全。
ใช่แล้วครับ เพื่อการรักษาความปลอดภัยในการขับขี่ครับ
为了，为了。
เป็นคำบุพบท แปลว่า เพื่อว่า เพื่อที่จะ
保证，保证。
แปลว่า การันตี หรือการรักษาไว้ซึ่ง
交通，交通。
การจราจร หรือการคมนาคม
行驶，行驶。
การขับขี่ยานพาหนะ
安全，安全。
เป็นคำนาม หรือคำคุณศัพท์ แปลว่า ปลอดภัย ความปลอดภัยค่ะ ประโยคต่อไป
泰国法律规定，身高一点五米以上的小孩也算乘坐人的。
กฎหมายและข้อกำหนดการจราจรของประเทศไทยกำหนดว่าเด็กที่มีส่วนสูงเกิน หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร จะต้องถูกนับรวมเป็นผู้โดยสารด้วย
泰国，泰国。
ประเทศไทย
法律，法律。
กฎหมาย
规定，规定。
ข้อกำหนดหรือข้อบังคับ
身高，身高。
แปลว่าส่วนสูง
米，米。
เป็นหน่วยมาตราวัด แปลว่าเมตร
以上，
สถานีวิทยุศึกษา
以上。
เป็นคำนาม แปลว่า ขึ้นไป เป็นต้นไป
算，算。
นับว่า ถือว่า
乘坐人，乘坐人。
มาจากคำว่า
乘坐，乘坐。
เป็นคำกริยา แปลว่า การโดยสารยานพาหนะ
人，人。
แปลว่าคน ดังนั้น
乘坐人，乘坐人。
แปลว่า ผู้โดยสารค่ะ ประโยคต่อไป
是这样啊，我明白了。那现在该怎么处理？
เป็นอย่างนี้เอง ผมเข้าใจแล้วครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าต้องถูกดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
是，是。
เป็นคำกริยา แปลว่าเป็น คือ
这样，这样。
อย่างนี้ แบบนี้
明白，明白。
แปลว่า เข้าใจ ตระหนักได้
那，那。
แปลว่า ถ้าอย่างนั้น อย่างนั้น
现在，现在。
แปลว่า ตอนนี้
该，该。
แปลว่า ควรจะ
处理，处理。
แปลว่า จัดการ หรือดำเนินการ ประโยคต่อไปค่ะ
对于超载的违法行为。
เกี่ยวกับการฝ่าฝืนกฎหมายในข้อโดยสารเกินจำนวน
对于，对于。
แปลว่า เกี่ยวกับ
超载，超载。
การบรรทุกหรือการโดยสารเกินจำนวนที่กำหนด
违法，违法。
แปลว่า การฝ่าฝืนกฎหมาย
行为，行为。
แปลว่า การปฏิบัติหรือพฤติกรรมที่แสดงออกค่ะ ประโยคต่อไป
我们将按照泰国法律对您进行罚款处罚。
พวกเราจะต้องดำเนินการลงโทษ ทำการปรับคุณตามข้อกฎหมายของประเทศไทยนะครับ
我们，我们
เป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแปลว่า พวกเรา
将，将
แปลว่า จะ จะต้อง
按照，按照
ยึดถือ ยึดตาม
对，对
ในที่นี้เป็นคำบุพบทบอกว่าจะทำอะไรกับใคร แปลว่า ต่อ กับ
对您，对您
จึงแปลได้ว่า ต่อคุณ ต่อท่าน
进行，进行
ดำเนินการ
罚款，罚款
ปรับเงิน ปรับค่าเสียหาย
处罚，处罚。
แปลว่า ลงโทษ หรือดำเนินการลงโทษค่ะ ประโยคต่อไป
如果你们还要继续自驾游的话，
ถ้าหากพวกคุณยังจะต้องการขับรถท่องเที่ยวด้วยตัวเองต่อไป
如果，如果
เป็นคำสันธาน แปลว่า ถ้าหาก
还，还
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ยัง ยังจะ ยังคง
要，要
เป็นคำกริยา แปลว่า จะ จะต้อง หรือต้องการ
继续，继续
แปลว่า ต่อไป ทำต่อไป
自，自
แปลว่า ด้วยตนเอง
驾游，驾游
มาจากคำว่า
驾驶，驾驶
การขับขี่ยานพาหนะ รวมกับคำว่า
旅游，旅游
การท่องเที่ยว จนกลายเป็นคำว่า
驾游，驾游
ซึ่งแปลว่าการขับรถท่องเที่ยว ดังนั้นนำมารวมกัน
自驾游，自驾游。
แปลว่าการขับรถท่องเที่ยวด้วยตนเองค่ะ ประโยคต่อไป
我建议你们去租车行租一辆更大的车型，这样也更安全。
ผมแนะนำให้พวกคุณไปร้านเช่ารถ เช่ารถที่มีลักษณะใหญ่กว่านี้ แบบนี้จะปลอดภัยมากกว่าครับ
建议，建议。
เป็นคำกริยา แปลว่า แนะนำ เสนอแนะ
去，去。
เป็นคำกริยา แปลว่าไป
租车行，租车行。
ร้านเช่ารถ หรือบริษัทเช่ารถ
租，租。
แปลว่า เช่าค่ะ
更，更。
เป็นกริยาวิเศษบอกระดับว่า กว่า มากกว่า
大，大。
เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าใหญ่
车型，车型。
แบบรถ หรือลักษณะของรถ
这样，这样。
เป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะ แปลว่า อย่างนี้ เป็นเช่นนี้
也，也。
เป็นคำวิเศษ แปลว่า ก็ ด้วย
安全，安全。
แปลว่า ความปลอดภัยค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เราลองมาทบทวนคำศัพท์ที่ได้จากบทสนทนาข้างต้นที่เราได้อ่านกันไปแล้ว เปลี่ยน แลก
换，换。
รับ ได้รับ
接受，接受。
คัน เป็นลักษณะนามของรถหรือยานพาหนะ
辆，辆。
รูปแบบหรือลักษณะของรถ
车型，车型。
ความปลอดภัย
安全，安全。
แสดงหรือแสดงให้เห็น
出示，出示。
ใบอนุญาตขับขี่
驾驶证，驾驶证。
หนังสือเดินทาง
护照，护照。
สถานีวิทยุศึกษา
วีซ่า
签证，签证。
มาจาก
来自，来自。
ทำ ดำเนินการ
办理，办理。
สากล หรือนานาชาติ
国际，国际。
โดยสาร หรือบรรทุกเกินข้อกำหนด
超载，超载。
ปัญหาหรือคำถาม
问题，问题。
แต่ว่า
但是，但是。
ประเทศไทย
泰国，泰国。
ประเทศจีน
中国，中国。
กฎหมาย
法律，法律。
ข้อบังคับ
规定，规定。
ผิดกฎหมาย
违法，违法。
พบ ค้นพบ
发现，发现。
คนขับรถ
司机，司机。
กฎหมายกำหนด
法定，法定。
โดยสาร
乘坐，乘坐。
เข้าใจ ตระหนักรู้
明白，明白。
เด็กหรือลูก
小孩，小孩。
การกระทำหรือพฤติกรรม
行为，行为。
ยึดตาม ถือตาม
按照，按照。
ปรับเงิน
罚款，罚款。
ลงโทษหรือการลงโทษค่ะ
处罚，处罚。
สำหรับวันนี้เราทั้งสองขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
再见。